ค่ะเจ้เจี๊ยกแฟมิลี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกสิพามาเบิงสวนทุเรียนค่ะมื้อนี้ สวนทุเรียนอยู่ข้างๆสวนเจ้เจี๊ยกนะคะพื้นที่เดียวกันเนาะนะคะสวนเจ้เจี๊ยก อันนี้ เป็นที่เดียวกันนะคะแต่เพิ่นแบ่งขายเนาะ ทุเรียนเพิ่นนั่นสองปีหกเดือนค่ะ เจ้เจี๊ยก มาอยู่นี่นะเพิ่นบ่ทันได้ปลูกค่ะ ตอนนั้น อีหลาน้อยอยู่ม ยังบ่ทันได้ขึ้นมสี่ด้วยซ้ำไปค่ะ ถ้าขึ้นมสี่เนาะ เจ๊เจี๊ยกได้มาวางระบบน้ำซอยเพิ่นค่ะ นี่ค่ะ สองปีหกเดือนเจ๊เจี๊ยกว่าใหญ่เนาะ นี่ น้องเพิ่นบ่ได้ดูแลอิหยังมากมายเด้ค่ะ เจ๊เจี๊ยกออนซอนนะเพราะว่า เพิ่นน้องเฮ็ดบ่เป็นนะคะเพราะว่าน้องมักกินทุเรียนน้องก็ว่าน้องอยากปลูกเนาะ บัดนี้เจ๊เจี๊ยกก็ ก็น้องอยากปลูกน้องก็บ่มีเงินนะคะน้องก็ เอารถแมคโครมาปรับพื้นที่เนาะลงทุนเก้าพันค่ะบ่แล้วซ้ำเนาะ น้องก็ พอบัดนี้ก็ ก็ดินดินเป็นโขดนี่ค่ะ รถละหกร้อยน้องบอกว่าน้องบ่มีเงินน้องก็ ก็ใส่ดินแค่รถหนึ่งน่ะใส่เป็นสองโขดค่ะนี่ค่ะโขดเพิ่นเนาะ นี่เป็นโพนนะคะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเบิดจักบาทเนาะเพราะว่ารถหนึ่งหกร้อยแบ่งเป็นสองโพนน่ะค่ะ บาดนี้ก็เบิ่งค่ะ ต้นทุเรียนนี่น้องน้องเลือกใส่ต้นทุเรียนราคาถูกค่ะต้นละสองร้อยน้องว่าเพราะว่าต้นละแพงกว่านั้นน้องบ่มีเงินซื้อเนาะนี่ค่ะ งามค่ะเจ๊เจี๊ยกว่าเขียวเนาะ น้องบอกว่า แรกๆนั่นเพิ่นมีเพื่อน มีสวนทุเรียนเนาะอยู่ระยองอะเนาะเพิ่นเฮ็ดงานนำกันก็ถามถามวิธีการเฮ็ดนำเขาน่ะค่ะบัดนี้ถามไปถามมาน้องบอกว่า อันนั้น ผู้เพิ่นให้นั่นเพิ่นบอกว่า ปลูกอิหยังก็สร้างมันบ่มีสูตรสำเร็จค่ะให้จำไว้ค่ะ มันบ่มีสูตรสำเร็จ ให้พลิกแพลงให้ดูแลเอาตาม ตามอันนี้เฮาเนาะเฮาต้องคอยเบิ่งค่ะ เพราะว่าเฮ็ดตามสูตรน่ะมันบ่มีดอกเพิ่นว่า น้องก็ว่าจั่งซั้นเนาะแต่ว่าน้องว่าใส่อิหยังแหน่นั่นก็จ้องจั่งคอยมาถามเพิ่นค่ะเพราะว่าเพิ่น เพิ่นก็สิบอกอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเริ่มใส่ น้ำหมักหมักปลาค่ะเจ๊เจี๊ยบก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่ปลาอิหยังเนาะ นี่ค่ะงามเด้อค่ะเบิ่งแหน่ค่ะ น้องก็ปลูกตาม เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่น่ะค่ะ เกษตรกรรุ่นใหม่เนาะ อันอายุเพิ่นก็สามสิบปีเฮ็ดงานบริษัทค่ะ เพิ่นก็ เฮ็ด ตามอันนี้เพิ่นเนาะนี่ค่ะ นี่ข้างนี้เพิ่นก็ปลูกได้ ได้ต้นเดียวค่ะ ปลูกได้ต้นเดียวแถวเดียวเนาะที่เจ๊เจี๊ยกย่างมาว่าหั้นนี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนสองปีหกเดือนเนาะค่ะเนาะนี่ เจ้เจี๊ยกก็ออนซอน อันนี้ก็คือข้างถั่วเจ้เจี๊ยกค่ะนี่ นี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกบ่เคยถ่ายให้เบิ่งเนาะบ่ทันได้ขออนุญาตเพิ่น เจ้เจี๊ยกก็เลยบ่ได้ถ่ายนี่ค่ะ ออนซอนน่ะเจ้เจี๊ยกอยากได้นะอยากมีจักต้นหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ แถวนี้นั่นเจ้เจี๊ยก <laughs> เฮ็ดผักให้พ่อใหญ่แล้วเจ้เจี๊ยกก็มาขุดท่อร่องน้ำวางท่อสปริงเกอร์หยังซอยเลาเนาะ ซอยเพิ่นค่ะ ต้นพันธุ์ก็บ่ได้ว่าสิดีน้องว่าเนาะ นี่ค่ะนี่ต้นหนึ่ง นี่ค่ะ เจ้เจี๊ยกขออนุญาตจั่งได้มาถ่ายเนาะที่จริงเจ้เจี๊ยกย่างผ่านนี่ประจำค่ะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกต้องขอเพิ่นก่อนเนาะ น้องเพิ่นอายุยังยังเป็นวัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นสร้างโตเนาะ เฮ็ด เฮ็ดแบบบ่มีความรู้เฮ็ดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดนะคะ นี่ค่ะ ใบทุเรียนเพิ่น แต่ว่าที่แน่ๆนั่นเริ่มแรกน้องเคยเว้าว่า ขี้ไก่อย่าใส่เด้อค่ะน้องว่า อันนั้นเพื่อนเพื่อนเจ้าของสวนที่เขาบอกเนาะ เขาบอกว่าให้ใส่ขี้งัวงัวก็ต้องงัวกินหญ้าในในทุ่งนาน่ะค่ะ ให้ใส่ขี้งัวเลยนะคะ แต่ว่าใส่รอบๆโคนแต่ว่าใส่ใกล้ใส่ไกลเด้อเจ้เจี๊ยกก็คันผู้ใดอันนั้นก็อยาก อยากถามก็บอกเนาะค่ะเนาะเจอันนั้นเม้นมาบอก เจ้เจี๊ยกสิถามให้ค่ะเพิ่นบอกอยู่ค่ะ เพิ่นว่าคันอยากอันนี้ก็ เม้นมาถามได้เพิ่นว่า นี่คือต้นนี้ น้องเริ่ม น้องลงใหม่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นเอาออกนั่นเพิ่นบ่ได้มันบ่ได้ตายเด้อค่ะ ตอนเพราะว่านี่เพิ่นซื้อ น่าน้องสิมีเงินแล้วเนาะซื้อต้นสวยเนาะเที่ยนี้เนาะ น่าสิต้นแพงอยู่เจ้เจี๊ยกว่า อันนั้น น่าสิบ่ตายแต่ว่าน้องว่ารากเพิ่นน่าสิบ่เดินหรือจั่งใดเนาะ ก็มีต้นเดียวที่มีปัญหาค่ะ ต้นนี้ล่ะค่ะ นอกนั้นก็ใหญ่แบบนี้หมดเนาะนี่ค่ะ ค่ะ เจ้เจี๊ยกออนซอนเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จั่งพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ก็พอส่ำนี้ซะก่อนอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตาม ให้เจ้เจี๊ยกแฟมิลี่แหน่เด้อค่ะ พอเป็นกำลังใจเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ